งหวัดสุรินทร์กันต่อค่ะ เพิ่นได้มีการเดินหน้า Kick Off ค่ะ โครงการไหมพันล้านแก้จนคนสุรินทร์ ที่พื้นที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมระดับอำเภอค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ได้มีการเร่ง Kick Off นะคะ โครงการไหมพันล้านแก้จนคนสุรินทร์ เพื่อเป็นการส่งเสริมให้คนในชุมชนหันมาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง และก็เป็นการลดปริมาณการสั่งซื้อเส้นไหมจากภายนอก สืบทอดและก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาการเลี้ยงไหมของคนสุรินทร์ให้อยู่สืบไป อีกทั้งค่ะ เพื่อเป็นการให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพ และก็สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน โดยล่าสุดค่ะ ท่านพิจิตร บุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ ได้เป็นประธานเปิดนะคะ ที่พื้นที่ศูนย์เรียนรู้ต้นแบบปลูกหม่อนเลี้ยงไหมระดับอำเภอ ในพื้นที่ของศูนย์เรียนรู้ต้นแบบการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม โรงเรียนบ้านสนวนนางแก้ว ตำบลบึง อำเภอเขวาสินรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายวสันต์ ชิงชนะค่ะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ พร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่าย ภาคราชการ ภาคผู้นำศาสนา วิชาการ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม กลุ่มพัฒนาสตรี ภาคประชาชน และภาคสื่อสารสังคมในการเข้าร่วมกิจกรรม โดยโครงการดังกล่าวค่ะ สิมีการขยายผลไปที่พื้นที่เป้าหมายดำเนินการ 316 แห่งนำกัน ซึ่งครอบคลุมทั้งจังหวัดสุรินทร์ โดยเป็นพื้นที่ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมค่ะ จำนวนกว่า 677 ไร่ พร้อมทั้งมีการลงนามบันทึกตกลงขอความร่วมมือหรือว่า MOU ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งระดับจังหวัดนะคะ และก็อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคีเครือข่ายภาคราชการ ภาคผู้นำศาสนา ภาควิชาการ ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม กลุ่มพัฒนาสตรีนะคะ และก็ภาคประชาชนนำกัน เพื่อเป็นการผนึกนะคะกำลังที่เพื่อให้การสนับสนุนในทุกด้าน ทั้งด้านองค์ความรู้วิชาการ และก็ปัจจัยการผลิต โดยทั้งนี้เองค่ะ โครงการเพิ่มศักยภาพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชน โดยใส่ชื่อค่ะ ไหมพันล้านแก้จนคนสุรินทร์ โดยเกิดมาจากแนวคิดจากการที่จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งผลิตผ้าไหมและผ้าพื้นเมืองระดับประเทศ มีมูลค่านะคะ การจำหน่ายในปี 2566 ที่ผ่านมา สูงถึง 2,136.88 ล้านบาทนำกัน แต่ว่าต้องมีการสั่งซื้อเส้นไหมนะคะ จากภายนอก โดยมูลค่าบ่ต่ำกว่า 1,000 ล้านบาทต่อปี จึงจำเป็นที่ต้องมีการส่งเสริมให้คนสุรินทร์ค่ะ หันมาปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเอง เพื่อลดปริมาณการซื้อเส้นไหมจากภายนอก เป็นการลดต้นทุนการผลิต มีกระบวนการเลี้ยงไหมโดยใส่ภูมิปัญญาท้องถิ่นแบบดั้งเดิม ให้ได้เส้นไหมแบบธรรมชาติ เพื่อให้เกิดการสร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ลดความเหลื่อมล้ำ ตลอดจนเป็นการสืบทอด และก็อนุรักษ์ภูมิปัญญาการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมของคนสุรินทร์ให้คงอยู่สืบไปอีกนำค่ะ